ถามผมนะครับเอาขอเชิญพี่เอกราชบุญงามผู้สมัครพรรคไทยภักดีหมายเลข 4ครับ ครับมีเวลาทำความรู้จักกับไมค์เรียบร้อยแล้วก็นะครับลองเทสเสียงหน่อยก็ได้ครับ
ครับดังครับดังครับ
นะฮะดังนะครับโอเคเอาเป็นว่าคำถามเดิมครับท่านคิดว่าปัญหาราคามะพร้าวตกต่ำเกิดจากสาเหตุอะไร
ครับครับ
และถ้าท่านได้เป็นผู้แทนราษฎรเขต 3แล้วเนี่ยท่านมีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง เวลานี้เป็นของพี่เอกราชครับเชิญพี่เอกราชบุญงามหมายเลข 4พรรคไทยภักดีครับ
ครับขอบคุณผู้จัดเวทีนี้และก็ขอบคุณผู้มาร่วมเวทีทุกท่านขอบคุณผู้สมัครนะครับที่ ให้ความสำคัญและก็มาร่วมฟังกันก็ผมก็ลูกชาวสวนมะพร้าวตั้งแต่เด็กเหมือนกันปลูกมะพร้าวมาตั้งแต่ปี 16 นะครับและทุกวันนี้ก็ยังขายมะพร้าวอยู่ทุกเดือนนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้ไปรับราชการเป็นตำรวจมาตั้ง39 ปี เมื่อลาออกมาเมื่อปีที่แล้วผมก็กลับไปทำสวนมะพร้าวเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คำถามเนี่ยผมเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมานานนะครับซึ่งเราไม่มีอำนาจพอที่จะทำนะครับในปัญหาราคามะพร้าวตกต่ำเนี่ยผมมองว่าจุดหลักๆเลยนะมันไม่ใช่อยู่ที่มะพร้าวนะครับมันอยู่ที่คนนะครับคนบริหาร นะครับคนบริหารราคามะพร้าวเนี่ยตั้งแต่พ่อค้าขึ้นไปจนถึงรัฐบาลนะพูดง่ายๆถ้าเขาใส่ใจในคนระดับรากหญ้านะครับ ผมว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดเพราะฉะนั้นผมมองว่า ทำอย่างไรก็ได้นะครับที่ราคามะพร้าวมันมีเหตุตกต่ำก็คือหนึ่ง การนำเข้าอาจจะเกินความต้องการซึ่งมีในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็การลักลอบนำเข้าอันนี้ยากต่อการแก้ไขเพราะคนทำผิดมีอยู่ทั่วไปในประเทศไทยนะครับต่อให้ ปิดกั้นยังไงมันก็ไม่พ้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าทำอย่างไรนะครับวิธีแก้ปัญหาให้ราคามะพร้าวไม่ตกต่ำทำอย่างไรให้ราคามะพร้าวมันมีข้อบังคับเหมือนเงินเดือนข้าราชการ นะครับข้าราชการรับเงินเดือนก็รับมาเพื่อ ไปดูแลพ่อแม่พี่น้องระดับชั้นรากหญ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมรับราชการมา39 ปีเห็นคำพูดนี้มาตลอดว่าเป็นตำรวจต้องมีหน้าที่ไปดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเงินเดือนที่ผมรับมาเนี่ยรับมาเพื่อดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน เงินเดือนทำไมถึงไม่มีคำว่าลด นะครับราคาเงินเดือนทำไมมันอยู่เสมอต้นเสมอปลายแถมมีขึ้นได้เรื่อยๆนะครับไม่มีคำว่าลดเพราะฉะนั้นราคามะพร้าวผมเสนอว่าถ้าเกิดผมมีอำนาจได้เข้าไปเป็นผู้แทนผมจะผลักดันให้มีพรบนะครับมีกฎหมายบังคับในเรื่องของราคามะพร้าวว่าจะต้องไม่ตกต่ำกว่าระดับ15 บาทนะครับแล้วถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตจริงๆขึ้นมาเนี่ย15 บาทเนี่ยการตลาดไม่สามารถเดินไปได้ ทำให้ ระดับพ่อค้าขาดทุนจะต้องมีงบกองทุนของรัฐบ บาลตั้งไว้หนึ่งงบนะครับ ตั้งไว้เพื่อช่วยเหลือในช่วงที่ราคามะพร้าวเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจเราไปไม่ได้ เอาไว้ช่วยพยุงราคาให้มันเหลือ 15 บาทเท่าเดิมนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีเงินกองทุนจากรัฐเหมือนข้าราชการราชการก็จะกำหนดงบนโยบายแต่งบล่วงหน้าไว้นะครับ ว่าเงินเดือนจะต้องใช้งบเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถกำหนดงบตั้งงบขึ้นมาเพื่อพี่น้องชาวลาดหญ้าได้เช่นกันนะครับ เพราะงบประมาณทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจ้างข้าราชการเนี่ยจ้างเพื่อดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนทำไมถึงจะตั้งงบเพื่อ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่ได้นะครับ เกษตรกรไม่ใช่แค่มะพร้าวทุกส่วนของเกษตรกรนะครับ จะต้องมีงบประมาณไว้คอยดูแลตั้งเป็นกองทุนและมีกฎหมายบังคับตัวนี้ไว้ เพื่อไม่ให้คนที่ฉวยโอกาสในการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินตรงนี้นะครับ เพราะในรูปต่างๆรูปแบบต่างๆเนี่ยที่พูดขึ้นมาเนี่ยถ้าผ่านคนมาเนี่ยมันมีการโกงกินก็ได้หมด ยกเว้นถ้าเป็นข้อบัญญัติของกฎหมาย มันจะมีความผิดนะครับ ถ้าใครโกงในเรื่องของผิดกฎหมายมันก็จะมีโทษ นั่นจะโกงยากขึ้นกว่าเดิม นั้นผมคิดอยู่ตลอดนะครับว่าถ้าผมมีโอกาส ผมจะผลักดันตรงพรบตรงนี้ให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปของกฎหมายเพื่อปกป้องพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับราคาพืชผลทางการเกษตรทุกๆส่วนนะครับ ในส่วนของเกษตรกรเกษตรกรรม ก็ คือสิ่งต่างๆเนี่ย ผมเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับ ก็เข้าใจตรงนี้มาตลอด และพยายามอยากจะแก้ไขตรงนี้มาตลอดนะครับ ก็มีโอกาสตรงนี้ก็เลยสมัครใจเข้ามาที่จะรับเลือกตั้งตรงนี้ ก็คิดว่าถ้าได้รับเลือกตั้งก็คงจะทำหน้าที่ให้เต็มที่และดีที่สุดนะครับ ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ผมซื่อสัตย์ครับ